ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้าๆน้องๆทุกคนครับผมเหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะผม วันนี้ก็เป็นมีเหรียญพระพุทธมาแบ่งปันนะครับ ย่อยๆนะครับผม สายใครพี่ๆคนไหนสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะครับผม เข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผม โอเคครับมาเริ่มที่เหรียญแรกเลยนะครับผม นะครับ เป็นเหรียญลงยาเก่าๆนะครับหลวงพ่อโสธรนะครับผม นะครับ ไม่ นี่ครับไม่ทราบปีนะครับที่ระลึกนะครับ งานสร้างอุโบสถนะครับวัดโสธรนะครับ นะครับเก่าๆนะครับ สายใครพี่สนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้ครับ เหรียญนี้ก็เอาที่160 บาทพร้อมส่งนะครับผม สนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะครับผม โอเคครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญนะครับ ลงยาเขียวนะพระพุทธชินราชนะครับลงยาแห้งๆเก่าๆนะครับ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับลงยาเก่าๆนะครับ พี่คนไหนสนใจสายใครก็แอดไลน์มาสอบถาม ได้นะครับผม เดี๋ยวนี้เราที่160 บาทพร้อมส่งนะครับ ลงยาเก่าๆนะครับ โอเคครับผม ต่อไปก็เป็นเหรียญนะครับ อีกหนึ่งเหรียญนะครับของวัด ดอยแม่ปังนะครับพระประธานนะครับผม เหรียญนี้พิธีดีปีลึกนะครับ หลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับปลุกเสกนะครับผม ฉลองอายุ85 ปีนะครับ นี่ออกปี17เลยนะครับผมวัดดอยแม่ปังนะครับ เป็นพระประธานในโบสถ์นะครับ พี่คนไหนสนใจสายใครก็แอดไลน์มาสอบถามได้ครับ เหรียญนี้ก็ที่360 บาทพร้อมส่งนะครับผม นี่ครับพระประธานวัดดอยแม่ปังนะครับ ปี17นะครับผมหลวงปู่แหวนสุจินโนปลุกเสกนะครับ ครับผม สายใครก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะครับผม โอเคครับผม ต่อไปก็เป็นเหรียญ นะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกปลุกเสกนะครับนี่ครับออกปี17เลยนะครับผม นะครับ พระเจ้าแก้วนะครับนี่ครับ นี่เดี๋ยวสักครู่นะครับผม นี่ครับ เหรียญนี้ปีลึก17เลยนะครับแต่จะเป็นรอยนิดหน่อยนะครับ แก้วมรกตนะครับผมนี่ครับ ด้านหลังก็เป็นนะครับพระพุทธชินราชนะครับ วัดตึกเชียงมั่นลำปาง ออกปี17เลยนะครับเหรียญนี้ครับ 6 พฤษภาคม 2517นะครับ เหรียญนี้สายใครก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะครับผม เหรียญดีปีลึกนะครับหลวงพ่อเกษมปลุกเสกนะครับผม จังหวัดลำปางนะครับ ด้านหลังก็เป็นพระพุทธชินราชนะครับ สายใครก็แอดไลน์มาสอบถามได้ครับเหรียญนี้ก็เอาที่360 บาทพร้อมส่งนะครับผม ที่คนไหนสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้ครับ เช่าหลายเหรียญก็ลดให้ได้นะครับผมเหมือนเดิมครับ โอเคครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผม